นี่มายืนตรงนี้ยืนด้วยกันกับน้องตรงนี้ กล้องเธอมานี่อ่ะเอาป่ะ อ่ะ น้องภูมิเอาเปล่า มันใหญ่ มันใหญ่ ดีๆลูกไม่ต้องกระโดดกล้องมันอย่ากระโดดแล้วโดนหน้ากัน โอ้โหโอ้โหยืนมองอย่างตัวเอง โอ้โหโอ้โหมันยาวป่ะ กำลังมันบ่อย กล้องมาเนี้ย โอ้โหเต้นไม่เกรงใจมนุษย์มนาเลย กล้องยืนเต้นตรงนี้คน เต้นกัน เต้นใส่ตูดหน่อยใส่ตูดหน่อย ใส่ตูดหน่อยใส่ตูดหน่อยเนี่ยยายทำให้ตูดให้ใส่มา ภูมิใส่ตูดเนี่ยภูมิใส่ตูด ใส่ตูดหน่อยใส่ตูดหน่อย เนี่ยใส่ตูดแบบกล้องเลยเร็วเร็ว ใส่ตูดหน่อยใส่ตูดหน่อย โอ้โหดีๆค่อยๆค่อยๆกล้องเธอเดินหน้ามาลูกกล้องเดินหน้ามา เคี้ยวด้วยเคี้ยวด้วย ดีๆอย่าโดนกันโอ้โหมันใหญ่ โอ้โหมันใหญ่ โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวหัวชน
เมา เมา
เมามันเมา มานี้มานี้ไม่ไปนู้นกล้องมานี้ กล้องมาตรงนี้เดี๋ยวน้องมันมาถ้ากล้องไปแล้วมันไม่มาตรงนี้ นั่ง เอาเร็วมาเต้นเร็ว ทำก่อนมาเต้น
โผล่มานี่ดิ
มาเต้นนี่เร็ว เอากล้องเต้นเร็วลุกขึ้นเร็ว
อะไรวะ
ชอบนะมุมนั้นน่ะทั้งขี้ทั้งเยี่ยว
มานี่แล้ว
เร็วออกมาเร็ว
มาเร็ว
เต้นเร็วกล้องเต้นกล้องเต้นนี้กล้องต้องเข้าไปกล้องเต้นเร็วน้องจะได้มา